บอกว่าบ่ทันได้สุกติ อ่ะพี่น้องมากินหมูกระทะกับนี่นี่ <laughs> มา
ทุจ้าได้ไหมจ้าป้าป้านานาเนี่ย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าได้ไหมจ้า
จ้า
เออจ้าน้ำจิ้ม
มา
น้ำจิ้มมาก่อน
น้ำจิ้มคนละถ้วยเลย พี่ลาวน้ำจิ้มบ่
อ้าว
สวัสดีเด้อครับ
เด้อ
เออแตะแตะเอา
สวัสดีเด้อครับได้ไหม
มากินหมูกระทะพี่น้อง แค่ว่าคิดอยากกินไดวะ มื้อนี้เพิ่นส่วนเองเลย เอานี่
นี่
เดี๋ยว
แม่ความมันไว้ให้มันลง
เดี๋ยวลวกเส้นอันนี้ให้นี่
แซ่บบ่
หมูเพิ่นก็แตะแตะเอาซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง
แซ่บบ่บอกป้าป้านานาแซ่บบ่ อร่อยไหม อร่อยไหม
แม่เพิ่นกลับเลยเด้อ มามา มาแซ่บๆน้ำกันแซ่บบ่ แตะแตะเอา อย่าแตกใส่ นี่ก็พอ มาเด้อมาเด้อไปส่งของมา จักสิเฮ็ดหยังกินกันเอา กินหมูกระทะมึงกันนะวะนั่น ถึงเพิ่นคิดอยากพร้อมล่ะพี่น้อง บรรยากาศดีบ่
เห็นบ่น่ะ เห็นหน้าข่อยกับลูกอยู่
เห็นอยู่ มา ส่วนป้านวลป้านวลก็กินข้าวแล้ว ป้าหน่อยก็แพ้ว่า เพิ่งยากแพ็คของ
ยากยากพี่น้องมื้อใด ขายของยาก
อ๋ออย่าว่าฝนลงเด้อเปลี่ยนเวทีเด้
นั่งกินตากฝนนี่ คุณเอิญอีลุงมากินข้าวดู
ข้าว
ลุงมากินหมูกระทะ เอิ้นลุงมากินหมูกระทะเร็วข้าวเร็ว
ห้า
เอาอีกอยู่บ่
บ่
มา น้ำจิ้ม น้ำจิ้มกับพันท้ายนี่แหละ แซ่บปะ
ข้าว
ข้าว
จิ้มจิ้ม
ข้าวแม่
เอาหมูให้เพิ่นนะแม่
เดี๋ยวมันทันได้สุก
เอาเส้น
เพิ่นแซ่บบ่ อร่อยไหม
ยองเลย
อร่อยไหม
I
ร้อย
F
แซ่บ
I
อร่อยลูกอร่อย
ร้อย
F
แซ่บ
ชอบ
I F.
จ้าอร่อยแซ
อร่อยแซ่บ อร่อ่ยแซ่บ
บ เอา
อาชู จานจะ เสียงบ่มี
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บ่มีเสียง <laughs>
ไม่ข่อยบ่คือไม่ผู้อื่น แม่นวล ต้องยู่ดากเข้าไปคักๆ
เดี๋ยวแม่เอาให้ <coughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พ่อเป็นหยัง พ่อเป็นหยังลูก พ่ออย่ากินคำใหญ่บอกเลย เออพ่อจ๋านี่
Baby,
บักพริก <coughs> มันสูงเกินไปไง
Mama.
สืบขึ้นหูดังแม่นบ่ข้อยว่าอยู่ มันขึ้น สมอง
มันขึ้นแล้วมันเอามาหั่นแหม โอ้ย
จั่งซี้ตั่วเขาได้สมัคร ข้าวตาย
แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลีหมูมันนุ่มเนาะ
หมูร้านนี้นุ่มครับ ขึ้นดังไปเลย
มันเสียงเปลี่ยนเลย เดี๋ยวแม่เป่าให้
หมดแซ่บเลย เพิ่นมักเอา แต่ อยากมีส่วนร่วมนะ
เพิ่นมัก เดี๋ยวสิลวกเอาเส้นให้เพิ่น
ใส่คำแรก
ใส่คำแรกขึ้นดังเลยบ่
พะโล้หลายดิ พี่น้องก็ยังว่านั่นละ ตะกะหลาย
เมียกับลูกบ่ทันได้กินพอคำอยู่
ข่อยนำโลดเด้ สุกบ่สุกข่อยบ่ฮู้เด้ เอาบักไข่หลังบ่แม่
เอา หนู นั่งดีๆลูก
บักอิหยังเกาะ บักกะจี้บ่ บักไข่หลัง แตะเอาลูกแตะเอา เพิ่นแตะเอาน้ำนัวมันพี่น้อง บ่แม่นว่าคือบ่อุ้ย
อันนี้ข้อยเอาให้อยู่
เพิ่นดีดเด้บ่แม่นว่าคือบ่ให้ลูก
เอาให้อยู่
เอาให้เพิ่นก็ บ่กิน
นี่ยำอยู่นี่ข้อย
กินอยู่บ่
แซ่บบ่
รอเส้นสุก เอาเส้นให้เพิ่น
ห่วยคือแนมกันจั่งซั้น
คนเข้าตาบ่
I
อืม
M
มากินพ่อ โชกปก
U E
ลูกสาว
I M U
อืม
O E E
โอ้ย
E A
แซ่บบ่จ๊ะ
A ช้อน
ช้อนนี่เด้ช้อน
ช้อนนี่ไง หมูกระทะนี่เยียวยาได้ทุกอย่าง คนร้อยเอ็ดนี่มักกินหมูกระทะ ย่างไปแก่ใดก็มีหมูกระทะในจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะแม่เนาะ แค่ว่าอยู่เงิน <laughs> เกี่ยวกับขึ้นถอยหรอ
อืม ฮ้อน
แค่ว่ามันอยู่ร้อยเอ็ดใหม่ๆ
ไปมุมใดก็
หมูกระทะแซ่บ
ไปมุมใดก็มีแต่หมูกระทะ
จัดโปรเพิ่นเนาะแถมเป๊ปซี่แถมหยังเนาะ
เออ ช่วงนั้นมักเป๊ปซี่แรง ร้านใดบ่มีเป๊ปซี่บ่กินเดะ
ผู้ใดบ่แถมเด้อเจ้าใดบ่แถม
เอา
เป็นไรลูก เกี่ยง
อา
คนใดมาเรา
อื อาจ้า อะ ไม่
เป่าแหน่ เป่า
ก็ถือว่า
เตา
พ่อไหนเมาเหล้านะ
เตา
ยามมื้อเช้าจะหน่อยแปรงฟัน
เตา เตา
มั นสิหักเลยเนาะแม่เนาะเพิ่นก็เลยคิดว่าพ่อไหนเมาเหล้า
ไม่
แค่ว่าเสียวนอนอีกเด้น บ่นอนนะแม่
เมื่อคืนนอนเกือบเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย สอนลูก
เจอลิโกบิโก้บ่
อ๋อ
<laughs> เอาเลยลูกเอาเลย
ยังบ่ขาด
แม่
จ้า โอ้แต่กระดูกสมพอลูกข่อยบ่กิน
กระดูก กินเส้นกรุบกรุบเดียวเส้นนี้อร่อย
แม่ อ๋อ อ๋อ อืม
กินหยังก็อร่อยหมดเลย
เอาไหนลูกเอาไหนเอาไหนเอาไหน นี่อ่ะ
อ่า
พอแล้ว
อ่า
กินลูกกิน
มา อ่ามา
เอายัง เอา ไม่เอาแล้วเหรอ หนูไม่เอาแล้วเหรอ กินข้อหายอยาก แค่ว่าเนี่ย กินมันนั่น กินแต่สามชั้นอย่างเดียวได้เพิ่น
เออ
เนี่ยเพิ่นเอามาให้ตาหน่อย
บัง
พอยังไปกินน้ำไป ไป มันฉีบีดเข้าตาดิ กินบ่ทัน
ไอชี
ผ่อนเนี่ยเนาะ เอาอะไร เอาน้ำไหม เอาน้ำไหมเดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำมาให้
แม่บู
แม่พ่อแม่พ่อ เอาน้ำไหม
แม่บู แม่บู บาบู
ไป
บาบู
มามา
มามา
มา
อันยามร้อนก็ร้อนร้อน
มา
เอาจับเอา จับเอา จับเอา กิน กิน แล้วเดินมานี่นะ
เพชรเป็นคนย้านหม้อกระทะอันนี้เด้พี่น้อง ย้านมือ
ขึ้นขึ้นไม่ใช่ลง
ป๊าป๊า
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 มามี นั่ง นั่งกับมามี
มาม่า
มาม่า
มา มามี
มามี แล้วแต่สิเอิ้น อารมณ์ดีก็เอิ้น <coughs> เอิ้นมามีมามี <laughs> บ่ได้สอน ลูกข่อยบ่ได้สอนเด้มันบ่ได้ไปสอนเอิ้นมามีเด้ เอิ้นเอง
อ
อร่อย
แซ่บ
แซ่บ พอแล้ว นี่แหละ กินสองคนกินซ้ำนี่ก็อิ่ม คือพอดีไหมพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อน
อืม
ไวแท้
แล้วแม่จับมาทำไมเราไม่เป่า
ได้
ๆบ่ตายดอก
จับมาก็วางไว้เนาะ มันก็ไม่รู้ มันก็ไม่รู้ดิ
แม่ขอโทษ เจ็บบ่
<laughs> ไม่จะเทียหรอกพี่ เย็น
แม่ขอโทษด้วยลูกเจ็บบ่ลูก
ถ้ามือบ้านนี่กินบ่ได้ได้ไหม
อืมฮ้อน
เหงื่อแตกอ่ะพี่น้อง
กินตู้เย่
เดี๋ยว
ปิ้ว
เดี๋ยวเขาเคี้ยวแห้งทีบรรยากาศดี
ได้
ให้ต้นไม้สามเขาก่อน
อีหลาแม่เจ็บบ่ลูก
บ่เจ็บอ่ะ
อ๋อหลาแม่เจ็บ แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่อีแม่
แซ่บ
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 แซ่บบ่
เย้
แซ่บ
อุ้ย
อุ้ย
อัปเปอ
เบิ่งแม่กินแน่ให้นี่นะแม่กิน
น้ำมัน
ฮ้อนเด้อ
เนี่ย
มันสิเผ็ด แม่อมหรือเปล่า <laughs> แม่อมแล้วมาป้อนพ่อฮะ
เว้าบาปแม่เนาะเนี่ย อุ้ย <laughs>
อร่อย เอา หมักกุจี เป็นไรบ่กิน วันหนึ่งข่อยกินอยู่กับไผวะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ กินดิบได้ไหม ไปจับ กินกับไผวะ โอ้กินกับลุงเด่น ลุงเด่นเฮ็ดลาบหมูมื้อนะ อยู่สวนพ่อใหญ่นู เออแซ่บ ครับ ข่อยมาเอาจากปลาแดกไหมเฮ้ย ข่อยไปเอาปลาแดกมาไหม เขาเจ้าแก่ ผีมาปลาไหม บ้านพุ่นไหม มาดอนนี่ไหม มาวัดป่านี่ไหม มีสี่หาคนนั่นล่ะ ถือกับพระไหม ถือมาไหมโอ้ยลากสายมาไหมรถแกไหม
มีหน่อยฮะ
กับมันไกลเด้ เขาเจ้าจังสิมาตั้งขบวนอยู่นี่ไหมแต่ว่าออกจากบ้านเขาเจ้า ขี่มอไซค์ขี่รถ มาก่อนน่ะนะ
เออ
ต้องมีคนย่างนำนะ
ฮ้อนฮ้อน
ข้อยเลยคิดโอ้เป็นตาย้านแท้วะ เด็กน้อยก็ ย่างนำอยู่เดี๋ยวนี้ ใหญ่กว่านี้นิดนึงอะ แซ่บ แซ่บเสือ
เฮ็ดดีๆลูก
มาอยู่กับป๊าป๊า
ลูกกินบ่ทันได้อิ่มอยู่
กินบ่ เออแซ่บเลย มื้อนี้คือเหมือนว่า
แซ่บบ่ เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ฉีกเนื้อมันให้เบิ่ง นั่งลง นั่งลงก่อน แม่เอาเนื้อมันให้ นั่งลง นั่งดีๆ
ปุ้งปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง ตาปา
แซ่บเสย เหมือนเสยว่ะ
แม่
พอดีนะเฮ้ยนะ
เออ
เสือ ชีชา
เนี่ย กว่านี้เอาถิ่มรถเนาะ เหลือครึ่ง เหลือนิดเดียว
มันฮ้อน มันฮ้อน อย่าเล่น
ป้าสามเขาอยู่นะ เขาไว้ก่อน
อ๋อ
มักหมูกระทะซั่นบ่
สาวร้อยเอ็ดเนาะ มักหมูกระทะตัว ป๊าด 20 นาทีไหม เออ ทุกเทื่อคือบ่กินหมูวะ ทำไมอ่ะ
จัก คิดอยากจังไหนบุ แน่ๆ
กินได้เนาะ ป้าไปก่อนพี่น้อง
ป้อนเนเน่ก่อนจ้ะ
ป้อน สวัสดีครับ